ครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ มาฮอดแล้วครับบ้านโคกกลางครับ <coughs> เป็นโรงเรียนนะครับ วันนี้เรามาพักแรมครับพี่น้องครับ โรงเรียนบ้านโคกกลางอนุสรณ์ตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัด บุรีรัมย์ นี่ครับ ทีมงานเขาก็มาฮอดบางส่วนแล้ว นี่ นี่เราจะนอนตรงนี้นะครับ โอ้ คนกะไล ยังยัง คนหลายแฮง เฮ็ดบุญวะ เออ โอ้วัดอยู่ใกล้เองตัวนี้ อืม ก็เฮาเล่นอยู่นี่แหละครับมื้อมื้ออื่น นะครับมื้อนี้ก็พัก พักแรมอยู่ที่หน้างานครับมื้อนี้เป็นจั่งบุญพี่น้องเอ้ยได้พักได้ผ่อน นะครับ นี่นะครับ โอ้เป็น เป็นบุญลูกเป็นบุญหลานครับลูกหลานได้พักผ่อน นะครับ สาวน้อยตั้งแต่ออกงานวันที่ยี่สิบสามมานี่ เออ วันหยุดจริงๆก็ เป็นวันอันนั้นไหม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นมื้อเดินทางครับบ่แม่นวันหยุดอีหลีอีหลอครับ คือแบบนี้ เออบ่ได้พักแรมแบบนี้ ส่วนมากจะเป็นวันหยุดให้เดินทางนะครับ โอ้ นี่ครับทีมงานเรา อืม อากาศก็ร้อนครับ หลังจากที่ไปซักผ้าซักแพร แล้วก็ไปทำ ธุระนะครับ อยู่ในเมืองบุรีรัมย์มานะครับ เฮ็ดธุระต่างๆ จนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เราก็จั่งเดินทางมาต่อครับ โอ้ ผมขาคอหักแล้ว เดี๋ยวพาไป บรรยากาศโดยรอบครับ นอนครับนอน ฮะ เดี๋ยวเด้อ เพื่อบีบแกยัง ใช่ก็
เนี่ยเขาเนี่ย เนี่ยเนี่ยของมันนี่นะของมันเนี่ย เนี่ยถอยหลังไปเสียบเขาว่าฟ้องเลยได้
อ๋อมันเข้าได้อยู่
ได้
เขาได้เขาทางนั้นก็ได้คือคันทาให้ให้เขาเติมเต็มแล้วถอยรถ
บ่บ่เอานี่ก็ได้เข้านี่ได้อยู่
ว่าเขาถอยรถแล้วจะเขาดีถอยช่องนี้เลย
ครับ
นี่นี่เขาว่านี่นี่ถอยรถเขาว่านี่
ไม่ต้องบริเครื่องอะไรอัน
เขาจะนอนนี่วะ
เดี๋ยวจะไปเต็มเต็ม
โอ้ได้ได้ได้โอเคผมถ่ายคลิปอยู่ถ่ายเต็มเลย โอ้กำลังลงคลิป โอ้ลูกน้องคือไรแต่ว่าอยู่นี่ไหมนี่ มานั่งเฝ้าเลยวะอยู่เขาเอง
มาค่ะ
ไอ้อะไรกิน
ไก่ค่ะ ไก่ไหนพวกไก่บรรยากาศให้พวกไก่
วันนี้เป็นงานอหย่างงานฉลองพัดยศ
อ้าจูกันได้ตัวนี้
ไปคือหัวโอ้สุดยอด
กลางวันก็อันนี้กลางคืนก็อันนั้น
ชุดเครื่องนอนชุดเครื่องนอน
บรรยากาศ โฮมไลน์โรงเรียน ไหนแอดมินนอนใจนี่
เย็นสบายแน่นเป็นรถเลยครับ
โอ้
สดชื่นครับ ผมว่าผมปลูก
สดชื่นครับเหงื่อแตก
ที่แรกผมมาสิปลูกตรงนั้น
เออเป็นยังครับ
ผมคิดว่ารถขั้วสิจอดอยู่นั้น
เออ
ผมก็เลยเพื่อพื้นที่ไปให้เป็น
โอ้สุดยอด
ผมคิดว่าฮอด
โอ้ เอ้า เพิ่นสิพากันไปทางไหนนี่ น่ะครัวเราก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศครัวแล้ว เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวให้เรากินต้มมาม่ามื้อแลงต้มมาม่ากินครับ เดี๋ยวไอ้วันดีแล้วเติมนั่นแล้วเราก็จัง ไปหาหม้องพักหม้องเช่าพี่น้องครับ โอ้ ฮ้อนแดดครับฮ้อนแดด เออมันว่านี่ยังมีเงินน้อย ว่าเงินเราบ่น้อยดอกเราเงินหลายอยู่ โอ้ หานอนมาจานเรียบ ฮะ คุณห้องน้ำ เอาน้ำก็ต้องเติมติ
เติมเติมเติมที่อาบก็ได้
โอ้วันนี้แท้ต้องเติมน้ำเองเติม
แม่ครับเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ใส่เบิด
ใส่เบิดแล้วก็เติมมาเองสิ
เติมไหม
เอาเลยไปได้ไปเติมไปเติมไปใส่นี่ส่วนมาก
สิเหรอ
โอ้
ได้มีน้ำ
โอ้ได้มองได้มองดีขนาด
เอวันก็จะมีรับประการนะชนี้
เอ้า อีนางหนึ่งไปทางไหนล่ะคือเห็นถ่ายคลิปอยู่โรงเรียน
ซื้อไว้แล้วปลั๊กไฟ ยี่สิบเมตร
เออ
เช้านี้ซื้อปลั๊กไฟแล้วก็ซื้อเก้าอี้เอาซื้อโต๊ะแล้วก็ซื้อเก้าอี้อันขึ้น
โอ้นึกว่ามันอันนี้สิเนาะตกใจเบิด
จัดการเลยล่ะ เดี๋ยว
โอ้คนสิยามแล้วบัดนี้โอ้แก้วแก้วแก้ว
ถอย ก็หรือว่าก่อนกันนะ เป็นแต่นะ ติดไฟรถมั้ย
เขาข้างในเล่นบ่
โอ้
ลบอีก
ไม่มีกันเลย
ลบอีก
ได้ยังบ่
เอาติ เออ มึงอยากให้เอาเด้อ เอาถือให้แหน่แป๊บนึง มันบังเออ ถือยังบ่ล่ะ
เดินหน้าไปใหม่ เข้าเจียงเจียง
เดินหน้าไปถอยหลังไป
ว้า
โอนเพิ่นพาถ่ายคลิปนั่น
ทีมงานมัน
โอ้เขามาเบิดแล้วโอ้ยบ่เรียกดอกเอ้าเก็บตกใจเบิด พอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ